ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับก็จะทราบดีว่าเบลล่าราณีได้เปิดธุรกิจใหม่เป็นร้านขนมใจกลางเมือง โดยมีเพื่อนๆคนสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดแต้ว ณฐพร ก็เป็นหนึ่งในนางเอกที่มาร่วมแสดงความยินดีนั่นเองนอกจากรับงานในวงการบันเทิงแล้ว นางเอกสาวมากฝีมือเบลล่าราณียังเป็นเจ้าของที่ดินหลายแห่งทั่วประเทศไทยอีกด้วย เรียกได้ว่าบริหารการเงินอย่างคุ้มค่าและมองการไกลจริงๆ ขณะที่ล่าสุด สาวเบลล่า ยังลองมาเอาดีด้านธุรกิจเปิดร้านคาเฟ่ดีไซน์สวยเก๋ สาขากรุงเทพซึ่งอยู่ติดกับ บี ที เอส วงเวียนใหญ่ภายใต้ชื่อโจส สามร้อยหกสิบห้า ด้วยคอนเซปต์ของ Cafe Art Lifestyle โดยแต้ว ณฐพร ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Congrats to at Bella Campaign and at Jotantayanuson Thanks for finally bringing at Jo's Banoffee to Bangkok Banoffee Cafe ที่ว้าวสุดๆ รสเยอะมากจนเลือกไม่ถูกก็เหมาไป ลองให้ครบทุกรสไปเลยค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นเพราะ layer เขาก็เยอะมากเหมือนกัน รสไม่หวานเกิน texture หลากหลายสายขนมเข้าใจดีสรุปคือได้ใจบานอฟฟี่ lover ไปเลยเต็มๆ